ถ้าคุณพลาดเกม NBA ในวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟัง แชมป์ NBA ครับเล่นยังไงให้สู้ไก่ซิกเซอร์ไม่ได้วันนี้หัวจะปวดไก่ซิกเซอร์วันนี้มันเล่นเอาจริงพอไม่มีพี่สูดดมบนสนามยำนิกรัวๆเลย และนิกผมมันจะโดนอังเดรดัมมอนจัด3แสกหน้าได้ยังไงวะเนี่ยท้ายเกมเบเจตพยายามไล่ขึ้นมาแต่ไก่ซิกเซอร์มันตึงเกินได้ลูกี้บีเจ put back dunk แทบจะตอกฝาลง และยังไม่พอลูกเจี๊ยบแม็กคีมันยังมาจัด3ตอกหน้านิกส์คาบ้านไปอีก เปิดเกม 5 นาทีก็จะใส่กันก่อนเลยโค้ชทีมหมาชิวาวูฟหัวร้อนจะบวกกับม้าลายเลยบินก่อนคนแรก แล้วเหมือนม้าลายมันกลัวหมาชิวาวูฟเลยเปิดใจลองชิมอาหารม้าลายสูตรแลนโดเลยติดใจจัดจูเลียสพุดเดิลยิง 15 ลง 3 แต่ยิงลูกโทษ 16 ลูกสงสัยสูตรนี้รสชาติคงกลมกล่อมจริง วันธรรมดาของลูดี้โกบอยโดนนายแบบบล็อกว่าหนักแล้วพี่ชาย airball dunk แถมมีแก้เขินร้องม้าลายอีกสุดจริงว่าโกบอย เกมกำลังบีบนายแบบเชต้องมีจัด5 signature move ซะหน่อยให้หอมปากหอมคอ และจะเล่น play ใหญ่ใจต้องนิ่งแต่นี่พี่ชายมันคือแอนไข่มดแดงใจอย่างนิ่ง step back 3แต้ม โอ้พี่ชายแอนลูกสี่เมียสี่แค่นี้ก็กินนายแบบขาดแล้วยังจะไปบล็อกดับฝันนายแบบเพิ่มอีกสุดท้ายตันเดอร์ตาม3แต้มบอลอยู่กับนายแบบเชแต่โดนแอนโทนีเอสไก่ไข่มดแดง steal โคตรสวย แอนแมนลูกสี่เมียสี่แถมโหดขนาดนี้ต้องตามก่อนเลยเสื้อแอนของเอเลเวสแลมแอนโทนเขียวสวยมาก แอนไข่มดแดง แอนลายแรก นายแบบเชก็มี นายแบบเช Final MVP ซันเดอร์ปีแชมป์เซลติกปีแชมป์โคบี้กรินต้อนรับคริสต์มาสหรือจะเป็นพี่หลัง4เกม ไปตามกันได้แล้วที่เอเลเวสแลมใน description เลยนะคะ วัดบอสตันเซลติกเกมนี้ยังมากับแผนกระหน่ำ3คะแนนเช่นเคยแล้ววันนี้มันทำได้ หลวงพี่วอไม่เท่าไหร่แต่หลวงพ่อไว้เจ้าอาวาสวัดนี้แม่นเกินพระ หลวงพ่อไว้จัดกระหน่ำ3แต้มจะลูกยากจะลูกง่ายหลวงพ่อเอาหมดพุนไปโยมพระสามเยอะแล้ว quarter 4พระยังนิมนต์เด็กวัดเฮาเซอร์ลงมาทำวัดจัด3อีกเรือๆสเปอร์ชนะฮอคส์บูชนะแคบหมู